เออ
สบายดี FC
นี่กำลังจะขึ้นภูแล้ว
ครั้งแรกที่ได้มาเยือนถิ่นภูพาน เคยได้ยินแต่ในตำนาน ในเพลงมนต์แคนแก่นคูน
เพลง
เอ้า
มนต์มนต์รักผ่าน
อ่า
ภูพานบ้านเฮ
รับสายดิ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
า
ก็เลย ได้มาเห็นตัวจริงแล้ว
ขนาดทางในภูก็ยังเกลี้ยงปานนี้
ครับ
อืม ทางบ้านเขา
ครับ
ดู
จนก็เนี่ย
งามมารีวิวอันนี้ นี่งามมารีวิว
ครับ
เออ เนาะ
อืม
เออต้น
วิวนี่งามแฮง
โอ้บ่แม่นต้นไม้เขียวชุดทางเพชร
ต้นไม้กันหลายนะมันเป็นซุบรูปซุบลาบมันคือสีเย็น
อ่าสมืดมือบ่ได้ลูกพี่ สบายดีเฮ็ดหยังลูกพี่จะไปไปส่งบ่
บึ้มกัน
ฮ่าฮ่า
น่าจะก็ก็จะได้
มืดมือบ่แหละจังเมื่อ
เรื่องกี่กลุ่มกว้างไงกลุ่มครึ่งโรเนี่ยเนี่ยอะไรกลุ่มกับตันตั้งเลยนี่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 
ก็ตั้งอยู่กันเนี้ยมืด
เออเบิ่งก่อน
กันนั่นนี่
มันเลยตั้งกัน
ไหม กับอันเบา
อะไรมัน
เออ
เอกเพิ่น
ก็เห็น
ทาง
เนี่ย
งามมาทีนี้
อ๋อ เขาเลี้ยงรถไวสินะ
ครับครับ
อืม
เขาทางเขาสบายเนาะ
งาม โอ้ย
มาสามคนครับ
ตัด
เบิ่งแม่ทางเขา
จอดก็จะไปประชันจอดก็สมาได้
ครับ
อืม
กูก็ได้ใช้พูดอะไรเชงเลยแต่ง YouTube ว่ะ
อ่าครับครับบ่เป็นหยังครับตอนแรกมาเล่นก็ได้ครับ เอานอนอยู่ในวัดหั่นแหละ
นอนอยู่ในวันครับ ถ้าอยากได้เลขหกตัวมาลดมาเลย
แหม
เออจอดจอดก็ที่ไหนนะพี่
ฟาร์มโด
พักแต่ทางเขาเนาะ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
จนเนี่ยแหละ
จอดที่ไหน
เดี๋ยวผมประสาน
เออจน
จนเนี่ยแหละกำลังขึ้น
คนละคืนครับเรือ
คือคือคือบ่ได้ขึ้นแม่ความพี่เอกอีหลี
เอาสบายดีเนาะ
เนาะ
ผมขับรถอยู่ลูกพี่
บ่ได้คือแต่ทางขึ้นอากาศแต่เฮา
ก็คือแกเขาจะตั้งเนินอะไรนะ
อันนั้นสิเสียง เสียงโพด
บ้าครับครับครับอ่าแล้วว่าขอบใจ พอลองสั้น
อืมอ่า
เริ่มขึ้นภูแล้วบัดนี้
อ๋อ
ปิงขึ้นภูพานนะครับพาน
งามกว่านากายเด้
งามโอ้
ครับงามกว่านากาย
เออ
ตัดต้น คือว่า
พาพาชาวลาวขึ้นภู
ตัดต้น
นี่ดิ
อ่านถูกไหมกันเนี่ย
นี่นี่นี่ในในดงพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย
อ๋อ
เออ
นี่ไงพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
เออ
เออ
นี่แหละ
ดงอะรอเก้าเด้
อืม
บ่
อ่าแม่นแหละ
เพิ่นมาเพิ่นก็มาเยือนนี่แหละเนาะ
แต่อยากลงตัวนะ ให้ดีให้ตังโจรดี
แม่นแหละอยู่นี่แหละ
มาสกลนครต้องมาเยือนที่นี้
อืมภาษีอยู่นี่
มาพักตำหนักนี้
แม่น
โอ้โหโค้งร้อยเลยเนาะครับ
เออแต่ว่าใครได้ไปเส้นทางก็จะกว้างคืออยู่บ้านเราเส้นทางเราแล้วมันโฮมอยู่
เออ
กันคันคันถ่ายแบบนี้ส่งในโทรศัพท์กับไฟล์ใหญ่ก็ได้แต่เนี่ย
เป็นไปได้
เออ
เออไฟล์ใหญ่แล้วนี่ส่งไป
มันเซ็งดิแต่ออนนางอยู่เออติเมียนี่ดิ
เนาะอืมดูบรรยากาศตอนลง
อ่ามันยังอยู่ไทยดิ โจรเนี่ย
เออโจกลิ้งว่ะ
เอออยากเรียกบ่นี่ไปเออไทยดิ
เออกูเอินโจกลิ้งว่ะดิ
เออเออ
เพชรเอ๋ยมาเฮียนขับรถจุดช่างทางไปนี่เพชรเอ๋ย
แม่นลือดิ
โอ้โหหารถให้ได้ก่อน
บ่เธอมาเฮียนขับมอไซค์ในทางแบบนี้
เออคันทางแบบนี้ <laughs> มาเกิดอุบัติเหตุ
กาย
อืม
กายโค้ง
เออไกลเลยนะ
อ้าวก็โค้งอันตรายเนาะก็เลยตรงเลย
เออต้องไปไม่เลี้ยวนะ
ผมบอก ตรงไปเลยดีกว่า
เออ
โค้งมันอันตรายเนาะก็เลยตรง
เออ
ลง
เนาะ
ตรงไปเลย
ไปนั่ง
ไม่
ดีกว่า
คอเมาอยู่แล้วเพิ่น
มันไม่อันตรายโตคิดอะไรเงี้ยเลยกลับกันเลย
เออ
ปอจูนเมนูนะไม่ฮาโบะเลยเลยเด็
เออกะกลุ่มกันนี่กล้องไงนู่นกลุ่มกล้องไง
ไหน มามาไอ้กูมน
อ่าแต่จูนเมกเลยเมนูฮาโบะตะกี้เลยเมก
โอ ยทางสุดยอด
งามกว่าหน้า
เออ
โอ้โห
ไก่
ทั้งเทิงพุ่นถนน
เอ
โอ
เฮาทาง
อ
้คักคักคักโอ
โอ้ คัก้แท้
ครั้งแรกที่ได้มาสวยงามมากเลยค่ะทุกคน
เอาเมื่อกี้มันแปรปโลน
เอ้ยย
ว้า
ตามคู่ได้ไหมไหน
วสบายมากเลย
ตามคู่น้องอ้อนแปรป
ป้อ
โอ
โลน
กันส่ว้นด้วยนะส่วน
ช้างบ่มองเป็นส่วนย่อมซื่อๆแบบก็เจ้าเฮ็ดไว้ซื่อๆ
โอ้ มันได้งัวเฮาค่ะ
โอ้
เอาเอากลับ
ย
ขวาได้ให้เลย
ขึ้นรถเลย
งัวเฮาเนี่ย
เติมรถเลยตื้อนะ
อ๋อ
ไปเพลงมันไปติดแล้วเนาะ
เลี้ยวได้อ่ะพี่เลี้ยวได้ไตได้เลย
เออ
ทะลุทะลุขวา เออไตได้ให้เลย
เออหาเดี๋ยวเห็นทางเอาขึ้นเมื่อกี้นะ
เอ
เออไม่กินเลย
โอ้ ทบศอกเลยเนาะ
อ เออ
งามกว่า
ว่า
อันนี้
มันงามกว่า
ฉัน
อันนี้
งาม
หน้ากายอย่างวะยังพามาเบิ่งเลยเบิ่งนี่
แม่นแม่นงามกว่าหน้ากาย ป
คืนผู้บ้านเขาคือ
วิวสวย
อ
ย้อนละเบิ่งนะจนพูดเลย
คืนผู้บ้านเฮานะสุญญู
เออนะ
ผู้พานละดอกไหน
เออเมื่อจะได้ไลฟ์สดแล้วเมียอากาศงามๆแบบนี้คุณพี่
เออบรรยากาศดีเนาะ
เออ
ไป
บรรยากาศก็เต็มใจฉันนะ
ขาลงมาเลยเปิดเบิ่งไลฟ์สด
เปิดไลฟ์สดให้คนหน่อยเด้อ
ต้องนั่ง ต้องทางหน้าพุ่นต้องนั่งทางหน้าแบบอีกอันจะเห็นทางไลฟ์สด
แม่น
นี่ค่ะทางนี้ค่ะป้องามเฮงขนาดทางขึ้นภูก็เรียบขนาดเนาะ
เออนะ
บายบอก
เปิดกรุงเทพบ่เนี่ยนาง
ปกรุงเทพเนี่ย
ใช่ระดับกรุงเทพหมดเลย
ไปเส้นนี้แหละ
ฮอดกรุงเทพเลย
ซอดเลย
ปอ
สวย
เส้นยาวขนาดเนาะ
อยู่ภูนี่ประมาณสักสองชั่วโมงชั่วโมงกว่าเนาะ
อยู่พูประมาณชั่วโมงครึ่ง
เนาะ
อืมชั่วโมง
อื ม
แล้วก็วิทย์แล้วก็เป็นทางคือทางใต้
แล้วเป็นทางเรียบสี่เลนธรรมดา วิทย์วิทย์ตัวนี้เป็นสี่เลน
อ๋อ วิทย์ภูเลยนะ
เออ
อืม แต่ว่าถ้าให้เปิดสี่เลนเปิดกรุงเทพจะเปิดเส้นอุดรโต๊ะ
อ๋อ
สี่เลนตลอด
อืม
นี่หลักกิโลใหญ่
ว้า ว มีโดเรมอนอีก
อามีนวะ
อามีนโดเรมอน
ช้างกะ
กาฬสินธุ์
แม่นจังหวัดกาฬสินธุ์กับสกลนคร ข้ามไปก็จะเป็นกาฬสินธุ์
อ๋อน้ำเพชรดูสิเธอ
เอาไปเซ็งถ่ายรูปที่ไหนเดี๋ยว
อืม
มาเซ็งขากลับไป
กอะไรโพสต์อีกแล้วเหมือนนี้ชิบหูกไปแล้วเหมือนนี้ กินอีกกินข้าวแล้วโพสต์แล้ว
โคตรอย่างเดียว
เออโทรศัพท์จนเลอตัวเบ
ว้าบอก
อ๋อความจริงโทรศัพท์จนเลอตัวเบโทรศัพท์มันเลอ
ถ่ายขนาดเนาะ
ครั้งแรกมาแจ้ง
เออถ้ามันถ่ายหูแล้วมันเดียว
แจ้งเตือน แจ้งเตือนไว้ปีหน้าจักสิได้มาหรือบ่เฮาได้มาแล้วต้องเฮ็ดให้มันคุ้ม
อ่ะ
ใช
เออถ้าเธอ่เอาผัวแล้วเธอก็ไปมา
เออบ่แล้วบ่ได้ไปสิเอาไผ เออบ่มีคนเอาเด้อ
แล้วแต่มาเห็นเลยเอาผัวแล้วมาได้สมบู
เออ เอาผัวแล้วว่าบ่ได้แล้ว
มันมันก็มาได้คือเก่าแหล้วผัว
ได้นะคันเอาเอาผัวไทยน่ะก็จะพามา
ผัวบ่ให้มา เออ
เอาผัวไทยเลยขวัญนี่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 งามงามแบบ
เว้าง่ายเลยเอาผัวใต้เลยก่อยมัน
เอาก็เอาผัวไทยเลยขวัญ
อู้เบิ่งแน่เบิ่งมันเฟซออกมา
อืม
ว้า
โอ้ค่อยนั่งทางนอกจะไหนมาทางนี้บ่ลุง
ว
อะไรค่อยนั่งทางนอก
มาทางนี้นะเออนี่
เนี่ยเออค่อยนั่งทางนอกจังไหน
แต่กูเนาะดิ
เออดีอยู่ตะกูเนาะ
ย้อนไว้แต่กลับรถไว้
อืม
นั่งทางนอกบ่
อืม
เออสินั่งทางหน้า
นั่งรถวิวงามแบบนี้ค่ะคนสินั่งทางนอก
เอาวิว เอาวิวคัก
มันสิมีขึ้นภูมันสิมีหมองไหลลงขึ้นแบบให้รถเฮาไหลเฮาพักบ่แม่นแบบขึ้นขึ้นขึ้น
เอาแบบแบบ
ๆเอ
อย่างเดียวนะ
แบบเอาปั่น
อ
คือสไลเดอร์แล้วก็จะจอดจะก็ยืดจะแอน
แม่นแบบ
อัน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 มีจังว่ารถให้พักผ่อน
มีจังหวะเออ จังหวะให้รถเฮา
อืม
ขึ้นลงแล้วไหลลงขึ้น
เออ วิศวกรเลยตะเลยเก่งนะ
แม่นบ่แม่นแบบขึ้นขึ้น
เอาไว้บอกขึ้นขึ้นขึ้นจนรถกีบสกิโอ
เออ คือหน้ากายนี่มีแต่ขึ้นกับขึ้นรถจน
ขึ้นอย่างเดียวได้อันนะฮะบ่ได้อันนั้นคันลงก็ลงอย่างเดียว
เออ
อืมอันนี้มันมี
อันนี้ยังมีบ่อนจุดพักรถ
แม่นแม่นมองอ้อมมองซ้ายมีมองจอดมองหยัง
ยังยังมีให้รถหายใจอยู่เนาะ
เออ
เลนจอดรถก็มีแบบนี้เห็นบ่มองมันเพื่อไว้หลายได้หลายทางอะเจ้า จุดรถจุด
แถวนี้เป็นป่าสงวนหมดแล้วเนาะพี่เอก
ครับ
แม่นทั้ง
อุทยานนะ
เอออุทยานเลย
ทั้งทั้งภูเขาเลย
อุทยานบริป่าสงวน
ทางภูเขาเลย
ทั้งลูกเลย
อุทยานแห่งชาติ
ป๊อ
เบิดหน่วยเลย
ไม่ไผ่โอ้
อุทยานแห่งชาติคือสิมีมีเห็ดมีหนูมีมีอันนั้น
โอ้หมดแล้วสัตว์ป่า
หลายนะ
มีว่าเจียงนะ
เราก็เอาสีไปถ่ายมันเชียงมันเป็น
มีเวียเจียง
โอ้โห
โอ้โห
ลิงก็มีลิง
ลิงเลิงมีหมดเลย
เออ
ตอน
เวลาที่เราสร้าง
ตอน
คือ
เป็น
แรงๆเลย
อิหยังก็ เออพุ่นน่ะกัน
เดี๋ยวเขาจะ
อยู่อันสะหวันนะเขตหันบ่อนอนุรักษ์โอ่งมังหันบ่ซ้ำนี้ซ้ำ
อันนี้เด้อเจ้าพ่อผู้พัน
อ๋อ
นี่
ผมสวัสดี
เอออันนี้บ่
เฉพาะอะไร
แม่น
กูกูเด้อรออยู่ตรงนู้น
กราบไหว้เพิ่นแล้วเนาะจะได้มา
สบายดี เออ
มาได้
พูดไทยเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
ได้
มืดนะ
เออเดินทางปลอดภัยเด้อลูกหลานมาเยี่ยมมายามเด้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ
นี่
สวัสดีค่ะ มาเตมาเตลาวเด้อ
ความ
มาเตลาวเด้อพระ พระเสือโคร่ง
แม่นเจ้าพ่อภูพาน
เว้าไปแล้ว
เออจะพอผู้ผ่าน เอ้ยมาจากไหนคือสิเห็นครับ
อืม
กราบอีก
นะ
นี่เด็ดเลยเห็นบ่เจ้าพ่อเปิดเปิด
ไปเลาะเบิ่งตลาดของป่าอยู่สกลเลยก็ได้เนาะเนาะลุงเนาะ
นี่นี่นี่เจ้าพ่อเปิดเปิดทางให้แล้วนี่หาเด็ดแล้ว
เอออีกหน่อยก็
แดดแล้วเนาะ
เออกินนี่ค่ะ
ลุงแบบโลจะไหนพอมาลุงก็
แจ้งอยู่บ่ พ่อก่อนบ่ไส
โดยโดย
อ้าว
โอเคอ่ะจะเอาตื้มอีกขามาดิ
โดยโดยโดย
เขาจิบก่อนวันนี้
ทางซื้อตรง
เออหรือเพื่อเบ็ดฉันนะเธอ
ไม่ได้ให้
เอารถวันนี้หมดมือ
งามแฮง
ฉันลืมเอา power bank มาสากเต็มแล้ว
นี่น้ำ น้ำรถนี่ก็มีนี่
บอก
สาดน้ำรถ
ซาดรถได้
แต่สายสากบ่ได้เอามา
เออโทรมามีบ่ซาดเด้อมีกันกี้ล่ะ
ข่อยมีอยู่ power bank นำข่อย ใส่รถถ่ายรถบ่ต้องย้าน
โอเค
ว่ามัน
เตรียมพร้อมให้แล้วนายโจรเถอะสั้นจะได้เนาะ
เดี๋ยว
นายคือโจรเถอะสั้นเปิ้งจะได้ไหน
อยู่เทิงปลายอยู่
อ๋อ
เออเปิ้งเปิ้งก็จะได้ไหน
เทิงกลางภูเลยได้นี่
ตอนนี้ได้
นี่แหละ
เออ
แน่
ป
โจรวิทย์จะได้ไหน
อยู่เทิงได้เทิงสุดเลยได้
อ
เออจะเปิ้งจะได้ไหน
ความรู้สึกเจ้าเป็นจั่งใด
คือทางหลวงธรรมดา
แบบ คล้ายๆคือ
เออ
เออ
เนาะ
เบิ่งมันมันบ่ออกแม่นบ่ว่ามันเป็นทัด
เออ
เป็น
เบิ่ง
ว่า
ภู
บอกว่าอยู่ในภูนะเทิงภูนะ
ว่าเป็นภูเออแม่นแม่นแม่นเบิ่งบอกว่าอยู่กลางภู
เทิงภูไว้กลางภู
เออเทิงภูแม่นจอมภูใช่
อยู่จอมภูแล้ว
เออมันบอกให้มองก็สิมีหม้องเลิศหม้องพัก
อ๋อ
บ่ยอมคนเฮ็ดทางเก่ง
วิศวกรเหรอ
อืม ถือว่าเก่งนะเนี่ย
ไปคือได้ทางขึ้นนากายเฮา
เพื่อสิเฮ็ดแบบนี้ แม่น
ไปแทกทาง
โอ้ยทางขึ้นทางไกลเขาแล้วเขาเห็นพอแล้วมือ
บ่ทางขึ้นนากายเฮานี่คันบ่ระวังอหลีนี่เลี้ยวบาดหนึ่งนี่โอ้ย เจ้า
ขึ้นอากาศเป็นตาย่านกว่านี้
ไอ้ขึ้นไอ้ขึ้นรอบแรกไอ้ยังตกใจเลยขึ้นอากาศเลย
เนาะ
ว่าโอ้ย
ขณะเฮาอยู่หันเองเขาก็ยังบ่
แต่ว่า
สาวยูก็เก่ง
กล้าที่จะขึ้นไป
ตอนนี้ก็
เติบ
ชินแล้วแหละเฮาขึ้นดุเนาะเฮาก็ชินแล้ว
สาวยูก็เก่งเติบแต่รถบ่มีตาขึ้นฮอดนากายเฉย